นี่เธออยากกินขนมอะไรเลือกเลย
ได้ค่ะ เชออยากกิน คอหมูย่างค่ะ
นี่คอหมูย่างไม่ใช่ขนมที่ไหนเชอกินแต่แบบเนี้ยโตถึงได้กลมเป็นถังแก๊สอย่างนี้ มาถ้าอยากกินคอหมูย่างไปสั่งร้านนู้นไป
โอเค พี่ขาสั่งอาหาร
น้องซันครับ พรุ่งนี้น้องซันว่างไหมครับพอดีมีฝรั่งมาติดต่อขอเซ้งร้านมหาลาภนะครับพี่เป็นนายหน้าแต่ว่าคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องครับว่าจะให้น้องซันอ่ะช่วยเป็นล่ามให้พี่หน่อย
เป็นล่ามมันไม่ง่ายนะพี่มันเหนื่อยนะ
พี่เข้าใจแต่ว่าพี่คุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องอะดิภาษาอังกฤษอะพี่ก็ได้แค่อิดมันกันปืน you stand แฟนพาสมาร์ทหล่อพ่อพัตเตอร์เบลเลอร์บิ๊กปิ๊กฝูงงู snake egg ไก่ไก่ชิคเก้นเจเจนักเรียนเขียนไลท์ควาย buffalo
มาทางนี้ด้วย ถ้าเก่งขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ผมแล้วมั้งพี่
โอ้โหไม่ได้ครับได้แต่แค่สัตว์เฉยๆครับน้องซันช่วยพี่หน่อยนะเป็นล่ามให้พี่หน่อย 1,500
ผมก็ไม่ได้เห็นแก่เงินเท่าไหร่หรอก
หนูจ้าหนู
คะ
น่ารักจังเลยนะเราเนี่ย ซื้อที่คาดผมของพี่ไหมจ๊ะเหลืออันสุดท้ายแล้วนะ แล้วถ้าหนูซื้อที่คาดผมไปใส่นะหนูจะน่ารักเพิ่มขึ้นอีก10 เท่าเลยนะ เอาไหมจ๊ะ50 บาทเอง
โห50 บาท ได้ไอติมตั้งหลายแท่งอะค่ะ
ที่คาดผมของพี่อ่ะมันไม่ใช่ที่คาดผมธรรมดานะมันเป็นที่คาดผมวิเศษ
วิเศษยังไงคะ
บอกไม่ได้หรอกมันเป็นความลับ ถ้าหนูอยากรู้นะหนูก็ซื้อของพี่ไปสิ เดี๋ยวหนูก็รู้เอง เอาไหมจ๊ะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน